แล้วทำไมคุณพูดอย่างนี้อ่ะ
ออกไป
เอาแล้วทำไมไม่บริการลูกค้าเลยอ่ะ
ไม่ใช่ลูกค้าหมอไม่ใช่ผู้ให้บริการหมอเป็นผู้บริบาลอย่าถ่ายคลิปถ่ายไป
คุณเป็นแพทย์คุณก็ต้องมีจรรยาบรรณของความเป็นแพทย์ไหมคะแพทย์คือผู้รักษานี่คือคนไข้มาเพื่อรักษาไม่ใช่มาให้คุณด่า
อยากพูดอะไรก็เชิญตามสบายเต็มที่
เต็มใจทำงานปะเนี่ย
ไม่
ไม่เป็น
แล้วแล้วอยู่แล้วอยู่ทำไมเนี่ย
ไปดิ มาทำไม ไม่เต็มใจให้ไป มาอยู่ทำไม
ต้องกินต้องใช้เหมือนกัน
เอา
แล้วเนี่ยเหรอจรรยาบรรณของหมอมีแค่นี้เหรอ
เออมีแค่นี้แหละ
ไม่น่าเป็นหมอเลยเนาะ
ใช่
สมมุติว่าถ้าเป็นญาติของคุณมา
ฉันก็จะทำแบบนี้เหมือนกันถ้าญาติฉันโง่ขนาดนี้
โง่เลยเหรอ
ด่ามึงอะ
มึงกูเลยเหรอ
มึงขึ้นกูมึงก่อนนะ
ตอนนั้นแฟนเราเป็นอะไรนะที่ไป
แพ้ท้องแรงฮะคือเขาอาเจียนเป็นเลือด
ตอนนั้นที่เข้าไปอ่ะกิ๊บเนี่ยก็คือไม่มีแรงอยู่แล้วอะค่ะแรงพูดเราก็แทบจะไม่มีพยาบาลก็เชิญให้แฟนออกไปข้างนอกทีนี้ก็ถึงกระบวนการรักษาของทางโรงพยาบาลกิ๊บอะต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้มีการสื่อสารอะไรกับหมอเลยจะเป็นกิ๊บสื่อสารกับพยาบาลเท่านั้นพยาบาลเนี่ยซักประวัติเราก็เดินไปให้คุณหมอเสร็จแล้วพยาบาลก็กลับมาว่าอาจจะต้องฉีดยากิ๊บก็เลยพูดกับพยาบาลนะคะพูดแบบดีๆนะคะพูดบอกว่าคือขอไม่ฉีดยาตรงนี้ได้ไหมคะเคยฉีดมาก่อนแล้วมันมีเอฟเฟกต์
มีผลข้างเคียง
ใจใจมันสั่นนะคะแล้วก็เหมือนมันจะสำลักออกมาขอให้น้ำเกลือได้ไหมคะเพราะแบบเราไม่ไหวน้ำกิ๊บก็กินไม่ได้กินแล้วออกมาหมดตอนเราแจ้งไปพยาบาลก็เดินกลับไปหาหมอหมอก็โวยวายเลยพูดขึ้นมาอย่างนี้เฮ้ยจะนอนโรงพยาบาลให้ได้จะให้น้ำเกลือให้ได้ไล่ก็ไม่ไปเขาก็พูดไม่หยุดเลยมันสะเทือนใจเรามากอะคือแบบไม่จบไม่สิ้นนะคะยาวมากเราคือกิ๊บไม่ได้โต้เถียงอะไรนะคะนอนอยู่กับเตียงเราไม่มีแรงแล้วอะค่ะเกาะเตียงแล้วอะค่ะแล้วก็คือประตูเปิดกิ๊บก็เลยแบบจังหวะแฟนแล้วก็พวกญาติหันมาพอดีก็เลยกวักมือบอกกิ๊บไม่เอาแล้วไม่ไม่ไม่รักษาแล้วหมอพูดจาไม่มีจรรยาบรรณเลยคือพูดว่าอย่างเดียวอะค่ะคือหมอไม่มาอธิบายหรือไม่มาหาเราไม่มาสอบถามว่าทำไมถึงไม่ฉีดคือเราก็เข้าใจเราเข้าใจกระบวนการรักษาค่ะแต่คือเราก็มีสิทธิ์ที่เราจะสามารถบอกอาการหรือเอฟเฟกต์ที่เราเคยเจอมาได้ถูกไหมคะกิ๊บไม่ได้ยืนยันว่ากิ๊บต้องการนอนโรงพยาบาลคือแค่เกริ่นว่าจะให้น้ำเกลือได้ไหมพอกิ๊บไม่มีแรงแต่ว่าอยู่ที่ว่าหมอเขาจะให้เรานอนหรือว่าจะให้น้ำเกลือแค่กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงแบบนี้ค่ะ
วันนั้นน่ะหลังจากที่เราย้ายจากโรงพยาบาลที่เกิดเรื่องเนี่ยนะฮะจากคุณหมอคนนี้ออกไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งก็คือเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์พอไปถึงเนี่ยเขาใช้วิธีการรักษาแบบไหนฮะ
มีการเช็คข้อมูลคนไข้อะค่ะพอรู้ว่าเราอาเจียนเป็นเลือดก็เหมือนว่าจะล้างกระเพาะด้วยอะค่ะเพื่อดูว่ามันมีเลือดออกในกระเพาะหรือเปล่าอะค่ะค่ะแล้วก็ให้น้ำเกลือแล้วก็บอกแจ้งคุณหมอว่าเราไม่มีแรงคุณหมอก็เลยว่าให้น้ำเกลือแอดมิทนะคะนอนโรงพยาบาล
ตอนที่คุณไปที่โรงพยาบาลที่ถูกด่าคุณเองก็อ้วกเป็นเลือดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะคืออ้วกเป็นเลือดตั้งแต่ก่อนที่จะไปโรงพยาบาลนะคะ
แต่เห็นบอกว่าพอคลิปนี้มันออกไปปุ๊บเนี่ยเห็นชาวเชียงแสนเขามีปฏิกิริยากันเลยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนออกมาเลยครับเสียงส่วนมากนะครับเก้า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเคยโดนมาแล้วลุงก็เคยโดนมาคนเนี้ยพ่อหนูก็เคยโดนมาตอนนั้นกระดาษหน้าห้องเลยแต่อัดคลิปไม่ทัน
หมอเขามีการโพสต์ใน Twitter กูไม่อยากเป็นหมอกูไม่เคยเต็มใจช่วยคนแต่คนอย่างมึงควรเจอคนเฮียอย่างกูแล้วสมหน้ายืนยันใช่ไหมเขามีการโพสต์ใน Twitter อย่างนี้จริงๆ
ใช่ค่ะเพราะ
ทำไมคุณถึงรู้เป็นของหมอ
ทางเจ้าหน้าที่ของทางโรงพยาบาลเขาแจ้งมาว่าเขาเป็นคนสั่งให้คุณหมอคนนี้หยุดโพสต์หยุดเล่นโลกโซเชียลและให้ลบ
เห็นบอกว่ามีเจ้าหน้าที่เขาส่งข้อความมาหาคุณใช่ไหมขอให้ลบคลิปเหรอ
ครับผม
ผมถามทางนิดนึงได้มีโอกาสคุยกับทางฝั่งของโรงพยาบาลที่หมอคนนี้ก็ประจำการอยู่ไหม
มีเข้ามาเยี่ยมขอโทษที่ว่าเกิดเรื่องแบบนี้ผมก็ถามไปตรงๆนะครับว่าทำไมผอ.ให้สัมภาษณ์ผอ.น่าจะเข้ามาหาคนไข้ก่อนก่อนที่จะแถลงน่าจะมาสอบถามพวกเราก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ผอ.ไม่ได้เข้ามาก่อนเลยเหรอ
ไม่ได้เข้ามาก่อน
เขาแถลงเลย
แถลงเลย
แพทย์สั่งการรักษา ด้วยการฉีดยาแก้อาเจียนแต่ผู้ป่วยไม่ต้องการยาฉีดขอนอนโรงพยาบาลและให้น้ำเกลือ แพทย์ไม่ดำเนินการตามผู้ป่วยร้องขอทำให้ผู้ป่วยไม่พอใจ และเรียกญาติเข้ามาในห้องฉุกเฉินและได้มีการโต้เถียง กันตามที่ปรากฏในคลิปดังกล่าว ทางโรงพยาบาลเชียงแสนได้ทบทวนมาตรฐานการรักษาพยาบาลซึ่งพบว่าการรักษาเป็นไปตามมาตรฐานทางการแพทย์
ที่ทางฝั่งผอ.พูดมาคือบอกว่าคือคนป่วยไม่ต้องการฉีดยาแต่ไม่ได้ระบุด้วยว่าไม่ต้องการฉีดยาเพราะผู้ป่วยมีอาการที่เรียกว่าเป็นผลข้างเคียงของการฉีดกลายเป็นว่า
เรื่องมาก
คนไข้ไม่ได้ต้องการจะฉีดเอง
ใช่ครับ
เรื่อง
คนไข้ก็ซวยดิถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่
ผมก็เลยบอกทำไมผอ.ไม่เข้ามาถามพวกผมก่อนเลย
คือ
เกิดอะไรขึ้นทำไมไปแถลงแบบนั้น
ใช่
คำสั่งจากผู้ใหญ่ครับ
คำสั่งจากผู้ใหญ่ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าเอ๊ะมีคนบอกเอ๊ะทำไมไม่เอาอีกมุมนึงมาพูดอย่างเงี้ยต้องบอกงี้นะครับว่าไม่ใช่เราไม่อยากนำเสนอทั้งสองมุมมองนะครับผมติดต่อไปที่สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายติดประชุมนะฮะทั้งหมดเลยไม่ขอพูดเรื่องนี้นะฮะผมโทรไปที่กระทรวงสาธารณสุขบางท่านติดภารกิจปลัดกระทรวงสาธารณสุขไม่รับสายผอ.สารนิเทศกระทรวงสาธารณสุขบอกไม่มีหมอมาชี้แจงใดๆทั้งสิ้นเพราะผู้ใหญ่ไม่สั่งโฆษกกระทรวงสาธารณสุขไม่รับสายโทรไปแพทยสภาบอกเรื่องยังไม่ถึงพูดไม่ได้โทรไปหาบรรดาหมอจิตเวชทั้งหลายที่ขึ้นกับทางกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าพูดไม่ได้เพราะผู้ใหญ่สั่งไม่ให้พูด